สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมนะครับ ช่อง YouTube มาร์ค จิรพันธุ์ official นะครับพี่น้อง แล้วก็ทางมาร์ค จิรพันธ์แฟนเพจ นะครับ แล้วก็ทาง Facebook มาร์ค จิรพันธ์ราศี นะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้กะเป็นอีกมื้อหนึ่ง ตรวจโควิดแล้วบ่ติดนะครับ แล้วก็ตรวจมาทุกวันเลยนะครับ ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้น2ขีดขึ้นขีดเดียวอยู่นะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาบ้านอีกมื้อหนึ่งนะครับมาหาตามาหายายมาหาแม่นะครับ แล้วก็มาหา หลานนะครับ น้องไข่มุกนะครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านคือเก่าเหมือนเดิม นะครับ กลับมาบ้านมา ซักผ้า มา เตรียมของอิหยังหลายๆอย่างเพื่อที่สิไปงานต่อ ขอบคุณ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องที่ ติดตามรับชมแล้วก็ ให้กำลังใจมาตลอดเลย นะครับพี่น้องคลิปนี้ กะ เป็นอีกหนึ่งคลิป เป็น ความภาคภูมิใจของ ผมของลูกชาย หล่าของหลานชาย ที่ เฮ็ด ให้ตากับยายแล้วก็เฮ็ดให้แม่ เฮ็ดให้ครอบครัว พี่น้องมีความสุข เพิ่นบ่เคยเห็น ก่อนอื่นมาต้อง ขอบคุณ แม่ๆพี่ๆบ้านฮักมาร์คจิแล้วก็ขอบคุณ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่ ติดตามนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจ นะครับใน ทุกๆช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยนะครับมื้อนี้ก็ มาถ่ายให้เบิ่งบ่ได้มีเจตนาที่ สิมา โอ้อวดหรือว่า อิหยังนะครับ แต่ ผมมีความสุขผมก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งว่า พอผมกลับมาบ้านแล้ว ผมอยู่แบบใดผมกินแบบใด ครอบครัวผมเป็นแบบใด แล้ว ยายกับแม่ ครอบครัวของผม จะมีความสุขแค่ไหนเว้ามาแล้วสิไห้พี่น้อง สิมาให้เบิ่งว่า ไปงานมาเทื่อละ 3-4 งานนี้ ได้อิหยังมาแหน่ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงเด้อที่ให้มา
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณมันนั่นล่ะ
ขอบคุณแล้วสวัสดีน้องไข่มุกน้องไข่มุกหวัดดีก่อน หวัดดี หวัดดีหวัดดีดีๆอย่าดูดโป้หวัดดีก่อน
สวยๆลูก
หวัดดีค่ะหันหน้ามาทางนี้พร้อม
หันหน้ากล่องนะ
เออหวัดดี
สวัสดีจ้า
จ้า อีหยังอ่ะ อีหยังอ่ะ อีหยังอ่ะ
ตั้งละ
อันนี้คุณยาย คุณยายขาว
เนี่ย
นะครับ อันนี้น้องไข่มุก
คุณยายมาให้กำลังใจหลานดีใจน้ำหลาน
อันนี้ คุณยายลี คุณยายชาลีจักปีแล้วก็ปีนี้
83
83 ปี
ดีใจน้ำหลานชายหลาย
ปีหน้า 84
ขอบคุณแฟนคลับแฟน
ยิ้มนะแม่เนาะ ยิ้ม
ยิ้มบ่เป็น
ยิ้มบ่เป็น
<laughs> ยิ้มบ่เป็น
ดีใจบ่
ถูกกำลังใจให้
ดีใจ
ดีใจนำหลานบ่
มาก
ดีใจนำหลานนี่หลั่งไหลเทมาหลายๆเด้อหลานก็ได้หาเงินหาทองก็ให้หลั่งไหลเข้ามา
เอาอัน เป็นหยังจั่งดีใจได้หยังจั่งดีใจ
ดีใจเพิ่นให้ดิบน้ำใจมาให้ลูกให้หลาน
ดีใจ สินน้ำใจที่ว่าเพิ่นยินดีให้หลาน
ได้ เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจซะแล้ว
เอาพี่น้องผมสิให้เบิ่ง ว่า ผมไปงานมา 3-4 งานแล้ว ผมได้อิหยังมาแหน่ แล้วก็ ขอบคุณมาลัยนะครับ แล้วก็ช่อดอกไม้ ทุกช่อ เลยนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณเด้อผู้เพิ่นให้เงินทองกองแก้ว
ขอบคุณค่ะมันว่า
หลั่งไหลเทมาคือเก่าหั่นล่ะ
เห็นมาทำนี่หลายๆก็มาหาคนหลาย
ขอบคุณนะครับ
หลั่งไหลเทมาหลายๆคือเก่านี่ล่ะ
ก็โตเด้ อเงินทำกำเกียวก็ได้
ขอบคุณ บ้านฮักมาร์คจิ
ยังไงยังไงหลายเด้
แม่ผา แม่สาแม่เบลเยียม
อแฟนคลับแฟนเพลงหลาย
แม่อ้อนอังกฤษ บ้านฮักมาร์คจิ พี่ ทุกพี่เลยนะครับ โอ้ยกล่าวบ่เบิดขออภัยเด้อพี่น้อง มีอยู่ประมาณ 40-50 คนอยู่ในบ้าน นี่ครับ บ้านฮักมาร์คจิ เอาตั้งไว้นี่ก่อน
อืม
แม่ใหญ่ บ่ได้มีเจตนาสิมา
ตั้งอันนี้ก่อน
อันนี้เด้อพี่น้อง มาถ่ายขอบคุณให้พี่น้องอัน
ใช่
ผู้เฒ่า
ใช่ขอบคุณ
คุณยายเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นมีความสุข
เป็นดีใจนะ
เพิ่นดีใจนำลูกนำหลาน
ลูกหลาน
ภูมิใจนั่นลูกน้ำหลาน
ภูมิใจ ขอบคุณ ที่ ฮักแพง ขอบคุณที่
หักจังที่ตลอดไปล่ะ
ให้มา
ไป
นะครับก็ขอให้ได้กลับคืนไปหลายๆเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสำหรับผู้ใดที่ ให้มาขอบคุณช่อดอกไม้ขอบคุณแม่เรียน นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
ให้มีสุข
ทุกท่าน นะครับ
ขอให้มีสุขถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
นี่ครับพี่น้อง
เอาบัดนี้
มันคือว่า30 วันสิลบดิ
แม่ใหญ่ มานั่งนี่ก่อนนั่งหม้องเก่านี่ นั่งหม้องเก่า <laughs> ดีใจ
ดีใจเว้ย
เอาดีใจแล้วก็บ่เคยเห็นพี่น้องผู้เฒ่า พู้นล่ะเอ้ย
<laughs> ดีใจตัว
อ่อนซ้อนเดี๋ยวสิเฮ็ดเรือนให้ อยู่ทุ่งนา นี่แหละเอาขอบคุณ
ขอบ
ขอบคุณพี่น้องแหน่ขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพลงแหน่ขอบคุณแหน่
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้ลูกหลานมา
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ย
ขอบให้เว้า
หลายเด้อให้ลูกให้หลาน
คือสั่น <laughs> เอาเว้าขอบ
วางได้บ่แม่ใหญ่ฟัง
ว่าจั่งใดเอาเว้า
หลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆเด้
อที่ให้กำลังใจลูกหลานมา
อ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ผู้ที่ว่าให้เงินมาให้ลูกให้หลานให้อายุมั่นขวัญยืนให้หลั่งไหลเทมาคือเก่านั่นล่
ทุกกำลังใจแล้ว
เอ
ะ
อให้มา เป็นร้อยเป็นพันขอให้ได้กลับคืนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งพุ่นละนอนหลับฝันดี
เออ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพ
เราตื่นเต้นวะ
ร่างกายแข็งแรงขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่น้องครับ คุณยายเพิ่งสิได้ออกกล้อง เลาสั่น <laughs> เลาตื่นเต้นเลาเห็น
แล้วตื่นเต้นน้ำหลาน
บ่ทัน
เลา
ได้นี่จักเที่ยเว้ยเนาะ
เออเลาเห็น
แล้วตื่นเต้นน้ำหลาน
เลาตื่นเต้นนำหลานเลาดีใจนำหลานพี่น้องเบิ่งเลาสั่นโอ๊ยขอบคุณเด้อขอบคุณที่ ฮักแพงแล้วก็เอ็นดูขอบคุณที่เมตตา
เออ
ขอบคุณที่สงสารขอบคุณที่ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจมา
น้องมาร์คเด้อครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆ
เออเอา
เออ
<laughs>
เอามาถ่ายเอาว่า
คุณยายเลาสั่นพี่น้อง เลา
บ่เคยเนาะ
บ่เคยออกกล้องเลาบ่เคย
บ่เคยไปไสจักเที่ย
เลาบ่เคยออกกล้องเลาบ่เคยเห็นบัดนี้เลาก็สั่น นะครับก็
แห้งหายแห้งใดมาหลายๆเด้อพี่น้องเอ
ขอบคุณ ดีใจ้
ย
ครับพี่น้อง
ยิ่งให้ยิ่งได้เด้
น้ำตาสิไหล
อ
บ่เคยได้แล้วก็
ไหลมาเทมาเด้อ
อีหลาก็ได้โอ้ย
มาฮอดบ้าน
อีหลาก็
พอมาฮอดบ้านมันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง
อยู่ในเฮียนมันเนี่ยมีแต่วงใหญ่แต่ผักวงใหญ่แต่ตัวทำ
ที่ พี่น้องได้ให้มาแล้วก็
มันนี่วงหน่อยเลย
เรากลับมาบ้านเราก็ ดีใจ ครอบครัวก็ดีใจนำครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ติดตามขอบคุณที่ฮักขอบคุณที่เมตตาเด้อ
ไหล มาหลายๆ ผู้ที่ว่า ให้มาขอบคุณ
โอ้ยจักสิเอาหาคำใดมาเว้าเนาะก็นอกจากว่าคำว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณอีหลีครับ ก็สิไปเฮ็ด เถียงนาเฮ็ดเรือนน้อยให้ยาย แล้วก็สิเฮ็ด ให้เจ้าของนำนะครับพี่น้อง
ซอยเดียวมา
นะครับ อะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องก็ถือว่า ออกบ้านไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปงาน นะครับแล้วก็ไปไลฟ์สด ก็ได้เงินได้คำมาก็นี่ล่ะพี่น้องก็เอามาบ้านก็
หลังไหลเที่ยวมา
เอามาเก็บไว้ท่า
นั่นล่ะ
เฮ็ด เถียงนาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ยายแล้วก็ให้ครอบครัวพี่น้องนะครับ
หน่อยวะ
เฮ็ดเรือนน้อย <laughs> นะครับ
หน่อยยาย
เรียนหน่อย
ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้อง ความสุขของยายของตาบั้นปลายชีวิตของผู้เฒ่าก็เป็นแบบนี้ ผมกลับมาผมก็ดีใจที่ครอบครัวเพิ่นครอบครัวอบอุ่นนะครับ แล้วก็แบบมีความสุข แม่ก็ยิ้ม พ่อก็ยิ้ม ทุกคนมีความสุขครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่ฮักแล้วก็ให้กำลังใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ